สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วนะคะป้าแมวพามาดูชายชนของป้าแมวนะคะ FC นี่นะคะ แดงประมาณขนาดนี้นะคะ FC นี่นะคะ นี่เลยนะคะ มี วันนี้ชายชน ของป้าแมว FC ก็โทรมาถามป้าแมวมีได้ยังวันนี้ป้าแมวก็มาเปิดตู้ดูนะคะ FC มีประมาณขนาดนี้นะคะป้าแมวก็ขายให้กระถางละ25 บาท ทุกกระถางนะคะ เป็นอย่างไรบ้างที่ป้าแมวส่งชายชนไปให้ FC ทุกท่าน น่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ เอาก็แดงประมาณนี้นะคะ ราคา 25 บาท ปลายทางค่าส่งของป้าแมวเหมานะคะ วันนี้นะ อยู่ที่ 70 บาทค่ะ ถ้าโอน 50 บาทนะคะ FC ก็ช่วยป้าแมวซื้อสัก 6 กระถางนะคะ ปลายทางเนาะขายให้ 25 บาทนะคะ ค่ะ ถ้าโอนกี่กระถางก็ได้นะคะป้าแมวจัดส่งให้นะคะ ค่ะ อันนี้หยาดฝนนะคะ FC ป้าแมวใส่ในกระถางมา2ต้นเลยนะคะ2ต้น ป้าแมวขอ30 บาทนะคะ หยาดฝนค่ะ FC 30 บาทนะคะ หยาดฝนเนาะป้าแมวทุกกระถางนะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ FC โตเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ นี่นะ ขอ30 บาทจ้ะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ทศกัณฐ์ยังไม่ได้กัดสีนะคะ ของป้าแมวก็เพิ่งเริ่มขึ้นมา แต่ป้าแมวใส่กระถางละ2ต้นทุกกระถางนะคะ ทศกัณฐ์ป้าแมวก็ให้30 บาทค่ะ FC ทศกัณฐ์นะคะ เวลาโตมาเขาจะกัดสีสวยมากนะคะเอาไป30 บาทจ้า สุโขทัยนะคะ FC สุโขทัยของป้าแมวก็ใส่กระถางละ2ต้นทุกกระถางนะคะ FC เนี่ยนะทุกต้นเลยนะคะ สุโขทัยเนี่ยเวลาเขากัดสีมาจะสวยมากนะคะป้าแมวก็ขายให้30 บาทจ้ะ มีทั้งหมดประมาณ20 กว่ากระถางนะคะ มาด้านนี้ค่ะ FC พญาพันวังของป้าแมวนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะป้าแมวก็ขายให้ราคา30 บาทนะคะ อันนี้ได้คืบกว่าแล้วนะคะได้ครึ่งหนึ่งของไม้บรรทัดนะ คะเอาไป30 บาทค่ะพญาพันวังหงดารุณค่ะ มีอยู่2กระถางค่ะ เอาไป25 บาทเท่ากันจ้ะ สุชาดาป้าแมวมีทั้งหมด5กระถางนะคะ สุชาดา ขอกระถางละ30 บาทจ้ะมี5กระถางค่ะ สุชาดานะคะ มาด้านนี้ค่ะพญาพันวังค่ะป้าแมวก็ใส่ไปกัน2ต้นเท่ากันนะคะ2ต้นนะ มีมาให้3กระถางค่ะ เอาไปกระถางละ30 บาทจ้ะ อันนี้ขุนศรีวิชัยค่ะ เอาไปกระถางละ25 บาทค่ะ มีมา3กระถางค่ะ มัคควานนะคะ กัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ FC เอาไป25 บาทนะคะ FC มีกระถางละต้นนะคะ ค่ะเบอร์โทรของป้าแมว 090643193413 นะคะ อันนี้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ มีอยู่8กระถางค่ะเอาไป30 บาทนะคะหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ30 บาทมีแค่นี้ค่ะ สีปาดค่ะมีมา2กระถางค่ะ FC นี่นะคะมี2กระถางค่ะ เอาไปกระถางละ30 บาทจ้ะอันนี้เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาเหลืออยู่10กระถางค่ะ ขอกระถางละ30 บาทค่ะ FC ฮองเฮานะคะ ในกระถางมี2ต้นค่ะ30 บาทจ้ะ พญาพันวังของป้าแมวด้านนี้จะกัดสีแล้วแต่มีกระถางละต้นนะคะ FC นะ พญาพันวังค่ะเอาไปราคาเท่ากันนะคะ ด้านนี้ค่ะเท้าจันทชนนะคะเอาไปกระถางละ25 บาทค่ะ ยักษ์พิเภกเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ FC ยักษ์พิเภกนะคะ นี่เนาะ มีทั้งหมดอยู่8กระถางนะคะ ป้าแมวขอกระถางละ30 บาทนะคะยักษ์พิเภกมีแค่นี้ค่ะ มาด้านนี้นะคะเป็นพญาหงส์ค่ะพญาหงส์มีอยู่4กระถางค่ะเอาไป30 บาทจ้ะ กวนอูเนี่ยนะคะ FC เอาไปผ่าแล้วก็ทำจำนวนแบบเนี้ยค่ะถ้ามีจำนวนเยอะๆเราขาย ให้พวกพี่ๆเขามารับไปเขาก็รับเขาเหมาหมดนะคะอันนี้ป้าแมวมีจำนวนน้อยค่ะนี่ป้าแมวใส่กระถางละ2ต้นนะคะ FC ใส่กระถางละ2ต้นเลยค่ะกวนอูนะคะอันนี้ไซส์ประมาณคืบกว่าเกือบครึ่งไม้บรรทัดนะคะครึ่งไม้บรรทัดเราเนาะป้าแมวก็ขายให้30 บาทนะคะ FC มีประมาณ20กระถางนะคะ30 บาทค่ะกวนอูนะคะ มาด้านนี้ค่ะ FC เป็นพระโมคคัลลานะคะพระโมคคัลลาเนี่ยเขาจะมีกาบนะคะส่วนพิกุลทองอ่ะ ไม่มีกาบที่พระโมคคัลลาก็กาบหลุดก็มีนะคะอันนี้มีกาบนะพระโมคคัลลา พระโมคคัลลานะนะคะ FC ป้าแมวขอกระถางละ มีอยู่8กระถางเองทำยากมากนะคะไม้ตัวนี้เนาะ นะคะนี่เอาไป30 บาทค่ะพระโมคคัลลานะคะ FC สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ30 บาทจ้ะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะเท้าพันตานะคะเท้าพันตา เท้าพันตาเนี่ยเวลาโตมาเขาจะสวยมากนะคะเท้าพันตาพญาพันวังนะคะ FC เนี่ยนะ เนี่ยของป้าแมวก็ไซส์แบบกำลังน่ารักนะคะนะคะ FC เนี่ยนะไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะเวลาไปถึง FC ก็ พักบอนไว้สัก2 วันก็ได้นะคะถึงแยกถึงใส่กระถางใหม่นะ ดินนี่ปุ๋ยนี่คือเป็นใบชำฉาล้วนทั้งหมดนะคะเนี่ยนะ เอาไปกระถางละ25 บาทเท่ากันนะคะพญาพันวาเท้าพันตาค่ะมีอยู่แค่นี้ค่ะหมดแล้วค่ะแบ่งปันกันไปนะคะ FC แบ่งปันค่ะ อันไหนทำเองป้าแมวก็ ขายให้ FC ถูกๆนะคะไม่แพงเนาะอย่างชายชนก็25 บาทไม่มีนะคะ FC ไปซื้อที่อื่นไม่ได้นะคะนี่นะป้าแมวแบ่งให้นะคะเท้าพันตาก็ไป25 บาทจ้ะ ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปัน FC เท่านี้นะคะ FC ค่ะชอบบอนสีอะไรของป้าแมวเป็นของป้าแมวจะเป็นบอนเก่าๆเป็นบอนโบราณนะคะ แล้วก็สวยใส่เป็นฟอร์มกอเนาะไปปลูกไว้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆหน้าบ้านจะยิ่งสีแดงแล้วก็เหมือนอย่าง ต้นนี้ค่ะ FC เนี่ยเขาจะกัดบ้างนะคะเนี่ยนะเท้าจันทชนนะคะก็25 บาทเท่ากันไปปลูกคู่กันนะคะจะสวยมากนะคะ FC นะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า